ลูกโทษ ได้ลูกโทษครับ
รับแน่นๆขอทีเดียว ขอทีเดียว
บ่แม่นลูกโทษเหรอครับ
เทพเอา
เออโอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นลูกโทษ
เครื่องเครื่องน็อกหยุดนานเกิน
หก
ไปแอบอยู่หลังเขามันต้องต้องวิ่งฉีกออกมามันไปแอบอยู่หลังเขา
เทพเอา
ดูดี โทษได้ไหม
ปลดเอาปลด ปลดยิง
เนี่ย
โอ้ย
ไปเร็ว
แทนคุณ
เร็ว โอ้โหใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ดีแล้วดีแล้วลูกดีแล้ว
พร้อมพร้อมลูกพร้อม
อ้าว
ให้คนอื่นเตะลูกไปอยู่นั่น
เดี๋ยวได้ไหมตัวหนึ่งนะ คืน เธอจับ
อ่ะเธอยิง
ไปเบียดเบียด
คืนได้คืนได้เตะ
ระวัง
ไม่ทันไม่เป็นไร
เราได้เราได้เราได้ หาที่ว่างหาที่ว่าง โอ้ย
สูสี
โอ้โหประตูตีสองทีตีสองที
เจ็บไหมเจ็บระวัง
เฮ้ยเจ็บ
หลัง
เจ็บ
เจ็บโดนหลังนะครับ
โอ้ย วาง
ล้มโดนหัว แทนคุณลุก
เอาเขาบ่ใส่น้ำมาให้ข้อยสิกินจั่งใด
เด็ก
อ่ะเธอ <laughs> อื้อหือเอา
ต้องรู้นะ
โอ้
ตีได้เบียดก็ได้ ไม่กลัว
อาเธอร์ระวัง เทพ เปิดกันเทพ อุ้ยดังเข้าแล้วค่ะรอหนึ่งศูนย์แล้วค่ะ
นำหนึ่งศูนย์
เอฟ ซี บี นำหนึ่งศูนย์ค่ะ
ดูบอลดูบอล อาเธอร์
โอ้โห
ฟาวล์
อาเธอร์ระวัง
เอา
ฟาวล์แล้ว ไม่ฟาวล์แล้วครับผลักกันนะ
มามาเอาเลยลูก
ขอโทษเพื่อนด้วยลูก อาเธอร์นู่นฟาวล์ฟาวล์ฟาวล์
เราได้เราได้เราได้
จับจับตัว ฟิกฟิก mark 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 ใส่คุณดูบอล
ดูยิง
อุ้ยไม่เข้าค่ะ
ดูหน้าเลยหน้าเซนหน้า
ลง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 
คว้างไปหน้าเลยหน้าเลย
หน้าเลย เออได้ แทง
อาเธอร์ไป
เยี่ยม
อุ้ยเทพ เราขึ้นนำหนึ่งศูนย์ค่ะ
วิ่งมาวิ่งมา โอ้ สมาธิหลุด
ปลดไปปลด ปลดไปแล้วปลดไปแล้วค่ะปลดไปปลดปลดหืม
อุ้มไหม
อาเธอร์ระวังลูก
หลังแทงคุณได้แทงคุณกว้าง
เราได้เราได้
ให้โปรดได้
เราได้เราได้
ออกออกให้โปรดไม่ต้องรีบ นี่ได้ใกล้ๆนี่แหละอาเธอร์นู่นนะ
กันอาเธอร์
เธอหน้า เยี่ยม
โนโนโนอ้าว โอ้
เทพเจ็บ
เจ็บ
เทพเจ็บอ่ะ แทนคุณไม่ต้องเดินลูก อือหือ
ประตูดีอ่ะ
ประตูตรงนี้ดี รูปร่างดี
ใจ คืนคืน คืน เสาสองคืน
ทำไมหน้าจอมันมืดจัง
เรื่องเสาสอง
สัญญานะครับแมตช์ต่อไปนะครับ
โปรดได้ลูกโปรด
แมตช์ต่อไปสนาม A นะครับ Bangkok เอฟ ซี นะครับพบกับทีม Blue พี เอฟ เอ็ม Blue B นะครับ
เร็วเร็ว
สนาม A Bangkok เอฟ ซี พบกับทีม พี เอฟเอ็ม
โอ้
Blue B สนาม
เทพได้เทพ
สนาม B นะครับสนาม B ไทยยู
อือหื
เค
อ
พบกับ พี เอฟ เอ็ม Blue A
เปิด
นะครับ สนาม สนาม B ไทย ยู เค พบกับ พี เอฟ เอ็ม Blue A นะครับขอบคุณครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยลูกเอาหน่อย ชมพูได้ชมพูได้เราได้ลูก
อาชาอาชาอาชาไม่ใช่ของเราลูก
ยิงหมด คนเคลี้ยงมาจากทางนี้หมดแล้ว ขยับขยับหาที่ว่าง
มาร์คมาร์ค
เอาไปดิไปดิไปข้างหน้าดิ
ประตู
พอไปถึงเบอร์สองหมดรู้เลยเขาโอ้โหเขาเขาของดีจริงตรงนี้
ไปอะโปรดไปโปรดลูกโอ้ยโปรดล้ม
เขาของดีจริง
ไป ท่านเทพเอา โอ้
โค้ชก็ไม่กล้าเปลี่ยนชุดสองคนนะ
ออกหลังโกนน่ะ
เขาแข่ง
โปรดได้โปรด
ตุ้มไหม
โปรดได้โปรด
เอาไม่อยู่จริง
โปรดยิง เย้สองศูนย์แล้วค่ะ
เอาไม่อยู่จริง แพ้ตัวเดียวเบอร์สองเออเก่งจริง สู้สู้กันได้โอ้โหเบอร์สอง แอล นี่ เก็บไว้นะสุดท้ายเออ เออ
ไปท่านเทพ ท่านเทพยิง
พอประตูได้บอลลูก
ท่านเทพยิง เย
โอ้ยโดน้เสาเลย
เราวิ่งขึ้นมาเลยเราวิ่งขึ้นมาหาจุดที่ประตูหลบลงมานอกสนาม
เอาโดนเสาเหรอโปรดไปโปรด
แล้วลูก
สอง
อย่าไปแอบอยู่หลังกองหลังเขา
เสาสองไหม
โปรด
ฉีกออกมาเลย
โปรดยิงอือโปรดยิงอืม
เลยบอกว่าจูบเดี๋ยวแข่งนัดนึงติดกันเลยนะ
ปลดเอา ปลด
ดูมาเถอะ
อะเธอยิง
นี่
อืมแทนคุณ
แทนคุณ อย่าประมาท
ตัวอื่นพอสูสีกันนะเบอร์สองนี่โหพาบอล
แทนคุณพร้อมแทนคุณพร้อม
อาเธอร์มาร์คอาเธอร์มาร์ค
ไป ไป อาเธอร์ไป เทพไปเทพ ขั้นเทพไปขั้นเทพขั้นเทพตั้ม
จริง
ขั้นเทพ อาเธอร์อาเธอร์ตั้ม
ตึมวะเออแบบสวย
อืมหือ
เบอร์สองนี่คนไทยหรือคน
โปรดครับนี่ครับพ่อเขาครับ
คนไทยค่ะ
โอ้
เขา Super Ten ครับ
สุดสุดสุดจริงๆสุดจริงๆครับ
โปรดโปรด Super Ten ครับ
เออเออ
เข้าไปดูได้ เขาพวก star เด็กเมืองไทยครับขั้นเทพก็เก่งครับเบอร์สิบสอง
เออ
ขั้นเทพเอา
ลูกลูกนักมวยลูกนักมวย <laughs> ขั้นเทพ
เห็นเบอร์สองเลี้ยงบอลเนี่ยโหสุดเลย
ครับ basic เขาดีครับ
เขาส่วนมากเขาจะ
แต่ขาอ่อน
soft skill
อ่อน
อาเธอร์ระวัง
อยู่ นครปฐม
นี่สโมสรอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอะคาเดมี่อยู่ตรงไหน
ไม่ไม่พ่อเขาเอ อยู่กับพวก tag team อะครับเขาเป็น
อ๋อ
tag team ของบะหมี่สุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ๊เราชนะค่ะ สองศูนย์เราได้เข้ารอบ
แต่ตอนนี้เขาเขามาเป็นเหมือนเป็นเด็กของเอสซีบีครับ
ชิง เดี๋ยวไปเจอรอบชิงค่ะ
เห็นตั้งแต่นัดแรกแล้วโอ้โหฉีกเป็นริ้วๆเลย
อุ้ยเขาเขาเล่นตั้งแต่สามขวบสี่ขวบนะครับ
อันนี้อันนี้แปดเต็มยัง